เอ้าเช็ค นั่งก่อนดิทำไมมาถึงช้าจังวะนี่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โทษทีพอดีไม่เคยมาแถวนี้ไงรถอย่างติดเลยแล้วฉันก็กล่าวเวลาพลาดไปนิดนึงอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
โทษนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ เฟิร์น อันนี้ เช็คนะเป็นเพื่อนของซันคือเช็คเนี่ยเขาทำอาชีพเป็นคนส่งของนะอันนี้เฟิร์นแฟนเราเอง
ซัน ซันนัดคนส่งของมาทานข้าวกับเราเหรอ
อ้าว ทำไมอ่ะ นี่เป็นไรเนี่ย ฉันฉันเออเช็ค ตอนขากลับเนี่ยฉันขอติดรถกลับด้วยนะพอดีว่ารถฉันเนี่ยเข้าอู่
อ๋อได้สิสบายมาก
ซัน แต่งตัวโทรมขนาดเนี้ย เรารถจะโทรมขนาดไหนอะ
นี่ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวแกกินข้าวก่อนนะแล้วเป็นไงบ้างวะไม่เจอตั้งสิบปีอ่ะฮะโอเคไหม
ก็ เมื่อก่อนก็ดีแหละแต่
อืม
ช่วงนี้แย่หน่อยอ่ะคู่แข่งก็เยอะไหนก็ของจะหนักอีกว้าววุ่นสุดๆเลยอ่ะ
นี่ชีวิตแกนี่ดูว้าวุ่นจังเลยนะ
อืม
ก็งี้แหละนะชีวิตของเราทนทนไปก่อนถ้ามีอะไรให้ทำได้ก็ทำทำไป
นี่ ซัน เดี๋ยวเฟิร์นไปเข้าห้องน้ำก่อนนะฉันโรคกระเด็นติดมือแล้วมั้งเนี่ย
เออเช็ค ขอโทษทีว่ะ คือแฟนฉันเนี่ยเขาเป็นคนที่ พูดจาแบบ ตรงๆเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยอ้อมค้อม แกก็อย่าไปใส่ใจเลยนะ
เออไม่เป็นไรหรอก กูก็แต่งตัวโทรมๆด้วยแหละเขาคงกลัวเชื้อโรคไปติดมือเขาแล้วมั้ง
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งเอางี้ดีกว่า แกกินเถอะดูเลยเต็มที่ เฮ้ยตักหมูเลยตักกับน้ำ
คุณซันครับ boss ฝากตังค์มาให้ครับสามแสน
ขอบคุณมากเลยนะครับแล้วนี่คุณแชมป์รู้ได้ไงว่าผมอยู่ที่เนี่ยนะครับ
เออพอดีผมกำลังจะไปบ้านคุณซันนะครับแต่เห็นคุณซันอยู่ที่ร้านนี้ผมก็เลยแวะมาให้เลยครับคุณซันครับ boss กำชับมาว่ารีบเอาไปฝากธนาคารเลยครับเดี๋ยวจะหาย
ได้เลยครับแต่ผมต้องกลับบ้านก่อนสิครับพอดีว่าผมลืมเอกสารที่บ้าน ไงก็ขอบคุณมากเลยนะคุณแชมป์
ครับ
คุณแชมป์เชิญครับ เช็ครถได้จอดอยู่ไหน
อยู่ชั้นล่างไปเดี๋ยวฉันนำ
เช็คขอบใจมากเลยที่มาส่งฉันน่ะเอาจริงๆทางไปบ้านฉันกับบ้านแกเนี่ยคนละทางกันเลยนะเว้ยแกนี่มีน้ำใจจริงๆเลยอะ
ไม่เป็นไรเรื่องเล็กไว้เพื่อนไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะ ถ้างั้นฉันไปก่อนนะไว้เจอกันนะซัน เจอกันนะเฟิร์น
เอาเจอกันเจอกันกลับบ้านดีๆนะเว้ย
โอเค โอ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย นี่มัน เงินของไอ้ซันนี่ ซันซันซันอยู่กับเพื่อน
นี่แกขโมยเงินซันไปยังกล้ากลับมาอีกเหรอ
เปล่านะครับผมเห็นว่าเงินเนี้ยมันตกอยู่เบาะหลังรถผมก็เลยรีบวนรถกลับมาคืนให้นี่แหละครับ
เช็ค ฉันคิดว่านายเนี่ยกลับไปแล้วซะอีกนะ
เปล่าก็ฉันเพิ่งเห็นว่าเงินเนี่ยมันตกอยู่เบาะหลังรถฉันฉันก็เลยรีบวนกลับมาให้แกกลัวว่าแกจะซวยทำเงิน boss หายไง
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เงิน boss หรอกนะ มันเป็นเงินของฉันเองอะ คือเรื่องมันเป็นงี้
ฉันขอโทษนะเช็คที่ทำแบบนั้นนะคือ มันแค่อยากทดสอบเช็คเฉยๆอะ
นี่ฉันขอเงินฉันคืนด้วย แกไม่ต้องงงหรอกนะ คือว่าฉันอยากทดสอบจิตใจแกเฉยๆนะว่าแกเนี่ยเป็นคนยังไง แกเนี่ยเป็นคนที่ใจเย็นมากเลยนะรอบคอบด้วย เหมาะเลยนะที่จะมาทำงานกับฉันนะ
อืมเฟิร์นก็ว่าดีนะพี่ ดูเพื่อนพี่ดิไม่เจอกันตั้งสิบปียังนิสัยดีเหมือนเดิมเลยอะเฟิร์นนี่อิจฉามากเลยมีเพื่อนแบบเนี้ย
อืม จริงนะ ฉันดีใจมากนะที่มีเพื่อนอย่างแก คือตอนนี้ฉันกำลังตามหาคนขับรถอยู่นะ แล้วก็เห็นว่าแกกำลังลำบากอยู่ แต่ฉันก็รู้ด้วยว่าแกเนี่ยเดือดร้อนเรื่องเงินอยู่ ฉันก็เลยรวมหัวกับเฟิร์นกับแชมป์เนี่ยอาจจะดูว่าแกเป็นคนยังไง นี่ ขนาดฉันทำเงินตกไว้สามแสนเนี่ยแกยังมาคืนฉันเลย นี่ถ้าเงินเป็นล้านสองล้านสามล้านเนี่ยฉันก็คิดว่าฉันไว้ใจแกได้ เอางี้แล้วกัน แต่แกมาทำงานกับฉันนะ
เฟิร์นว่าให้เพื่อนซันอะเริ่มงานวันจันทร์นี้เลยดีไหม
อืมก็ดีเหมือนกันนะ
เริ่มงานวันจันทร์เออนี่นี่พูดเล่นใช่ไหมอะ
เฮ้ยฉันพูดจริงปกติเนี่ยแกส่งของอ่ะเดือนนึงแกก็ได้ไม่ถึงหมื่นหรอกนะ แกมาทำกับฉันฉันให้แกเดือนละสองหมื่นแล้วกันนะโอเคไหม
เฮ้ย ขอบขอบคุณมากเลยนะซัน แกนี่มันเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเลย
ไม่เป็นไร ไงก็ มาทำงานด้วยกันนะ
โอเค ฉันสัญญาเลยนะว่าฉันจะทำให้ดีที่สุด
เออ ไอ้ปล่อยแล้ว
เอ้า ทำไมแอร์มันดับอ่ะ
อย่าบอกนะว่าไม่ได้จ่ายค่าไฟแล้วโดนตัดไฟเนี่ย
จะบ้าเหรอพี่จ่ายไปแล้วเนี่ย เห็นไหมไฟยังติดอยู่เลย พี่ว่านะแอร์น่าจะพังว่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะนี่ก็เห็นมัวแต่เล่นบิดดงบิดดอยอะไรก็ไม่รู้ทั้งวันเลยเงินก็ไม่ได้คืนสักที
เขาเรียกว่าบิตคอย มันเป็นการลงทุน การลงทุนต้องใจเย็นๆสิ เดี๋ยวก็ได้เงินเองแหละ
งั้นเดี๋ยวเฟิร์นลองหาช่างแอร์ดูในเน็ตแล้วกันว่ามีหรือเปล่าเนี่ย อุ๊ย เฟิร์นเจอแอปช่างแอร์ด้วยอะเนี่ยลองโหลดดูดีกว่า โอเคพี่เช็คเดี๋ยวช่างแอร์เขาจะมาช่วงประมาณบ่ายๆอ่ะ
ดีเลย นี่ก็ใกล้จะบ่ายแล้ว
พี่เช็คเฟิร์นว่าแอปเนี้ยสะดวกมากเลยนะ คนที่ทำอ่ะคงรวยน่าดูเลยเนาะ
ก็แง่แหละ ส่วนใหญ่คนที่เป็นเจ้าของแอปเขาก็รวยกันทุกคนแหละ
นี่จะทำไงเนี่ยร้อนก็ร้อน
เอาหน้าทนหน่อย เดี๋ยวช่างก็มาแล้ว
ช่างมาถึงแล้วครับ
เชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย นี่ที่รัก ทำไมหน้ามันคุ้นๆ เหมือนแฟนเก่าของเธอเลย
อืมใช่
เฮ้ย นี่มึงใช่สันปะ
ใช่ ฉันซันเองอะ ไม่เจอหลายปีเลยนะ เช็คเฟิร์น
กูขอถามอะไรมึงอย่างได้ไหม มึงมาเป็นช่างแอร์ได้ยังไงวะ ได้ข่าวว่าเรียนหนังสือไม่จบไม่ใช่เหรอ
ก็ ก็ใช่ ฉันฉันฉันเรียนหนังสือไม่จบแหละ ก็ตอนที่พวกแกเรียนจบมปลายกัน ฉันก็ จบแค่มหกแหละ แล้วก็ไม่ได้เรียนต่อมหาลัย ก็นี่แหละไปเรียนพวกซ่อมแอร์มา
ก็ดีนะ ก็เหมาะสมกับคนแบบมึงดี มาเป็นคนใช้แรงงาน และยิ่งไม่มีการศึกษาด้วย เข้ากันดี
กูสตรงชีนะไอ้เช็ค ใครมันจะไปเก่งแบบแกวะ วันก่อนเนี่ยฉันเจอไอ้เจมส์ด้วยนะ เพื่อนเก่าสมัยเรียนมปลาย เห็นบอกว่าแกเนี่ยไปลงทุนคริปโตด้วยเหรอ ป่านนี้รวยแล้วมั้ง
ก็เสียตังค์ว่ะ พูดถึงคริปโตสนใจมาลงทุนด้วยกันป่ะ ปันผลดีนะเว้ย
ไม่ดีกว่า ฉันขอผ่านดีกว่า ว่าแต่ไหนอะห้องไหนแอร์เสีย
ห้องนู้นเลย
งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปทำงานกันนะ
กระจอกยังไงก็ยังกระจอกอยู่งั้น อย่างนี้นะ คนเราเรียนหนังสือไม่จบก็ต้องมาเป็นคนใช้แรงงาน นี่เธอโชคดีนะที่มาคบกับคนอย่างพี่ ไม่อย่างนั้นนะ คืนคบกับไอ้นี่ต่อ หมดอนาคตแน่นอน
นั่นน่ะดิถ้าเกิดว่าตอนนี้เฟิร์นยังคบกับซันอยู่เฟิร์นต้องเป็นเด็กที่ถือไขควงถือนั่นถือนี่คิดแล้วนี่เหนื่อยเหนื่อย
อืม คงงั้นแหละ
เออว่าแต่ถามได้หน่อยดิวะวันหนึ่งนี่มึงรับซ่อมกี่เครื่องเนี่ย
เอาจริงๆเหรอวันหนึ่งก็ รับไม่กี่เครื่องหรอก แล้วแต่อารมณ์อ่ะ
รอวะอย่างนี้ก็ จนแย่เลยดิ รับแค่ไม่กี่เครื่องเองอะนะ ก็ไม่กี่ร้อย น่าสงสาร สู้กูก็ไม่ได้เงินเดือนหนึ่งก็เข้าหมื่นหนึ่งแสนหนึ่ง บางทีก็เกือบล้านเลยนะเว้ย
เหรอโหแกนี่โชคดีจริงๆเลยนะเฟิร์นโชคดีมากเลยนะ
เออแต่ว่าแต่งานมึงนี่ก็ดูมั่นคงเลยนะทำงานผ่านแอปใช่ไหมได้ข่าวว่าเป็นแอปดังด้วยนี่ เจ้าของนี่คงรวยน่าดูเลยนะ
ไม่รู้อ่ะก็ก็คงรวยละมั้งเพราะว่า เห็นเจ้าของเขาว่าวันวันหนึ่งเนี่ยก็มีคนเรียกใช้แอปเนี่ยหลายร้อยคนเลยนะบางวันก็เป็นพันคนเลยอะก็คงได้ค่าซ่อมเยอะอะ
อืม
ดีนะพอดีโทรศัพท์เข้า ฮัลโหลที่รัก ครับ อ๋อเขาอยู่ข้างนอกอะพอดีว่ามาซ่อมแอร์น่ะ เปล่าแอปมันเด้งขึ้นมาพอดีก็เลยกดรับน่ะ นี่ คือซันเป็นเจ้าของแอปอะก็ต้องมาดูหน้างานบ้างสิ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่รู้ดิ วันๆอยู่แต่กับบ้านน่ะเขียนโค้ดหัวมึนอยู่แล้วเนี่ย ได้ไม่นานนะอีกประมาณสักยี่สิบนาทีเดี๋ยวเข้าบ้านแล้ว โอเคเดี๋ยวเจอกันเอาอะไรไหม อ่ะไม่เอาใช่ไหมโอเคนี่นะ
เดี๋ยวนะซัน เมื่อกี้มึงพูดว่าเจ้าของแอปเหรอ
ใช่ ฉันเป็นเจ้าของแอปที่ พวกแกใช้เองแหละ
ซันเป็นเจ้าของแอปนี้จริงๆเหรอ
จริงสิเฟิร์น คือเมื่อหลายปีก่อนที่เราเลิกกันไปอ่ะ ตอนนั้นเฟิร์น พูดจาดูถูกซันไว้เยอะเลยอ่ะ ซันก็ได้มานั่งคิดได้ว่าฉันต้องพัฒนาตัวเองอ่ะ เอาจริงๆตอนนั้นนะซันก็เรียนจบเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มานะ ก็เลยลองมาเขียนแอปดูนะศึกษาทั้งใน หลายๆช่องทางเลย ทีนี้ก็เลยมาทำแอปพลิเคชันนี้แหละ นี่แอปฉันเนี่ยคนใช้เยอะมากนะวันหนึ่งอ่ะ ไอ้กำไรเดือนหนึ่งนึงก็ ขอดูได้เดือนล่าสุดเท่าไหร่ อุ้ยเกือบสองล้านอ่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคือฉันเช็คแอร์แกแล้วอะ แอร์แกนี่มันเก่ามากเลยนะ ไหนว่ารวยไม่ใช่หรอนี่เกือบแปดปีเก้าปีแล้วเนี่ย อีกอย่างคอยมันเสียด้วยอะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ฉันให้ลูกน้องฉันเนี่ยมาซ่อมให้แล้วกันนะ
ก็ เออเออ ซ่อมให้เลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อะพอดีฉันไม่มีของเอาเป็นว่าถ้าแกรวยมากเนี่ยแกก็ไปเช่าโรงแรมห้าดาวแถวๆนี้อยู่ก็ได้นะเขาก็แบบมีแอร์มีอะไรให้ครบนี่ถ้าแกมีตังค์เยอะอะถ้างั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะ
เออ
แล้วก็
เออแต่แต่แต่คืนนี้กูกูต้องนอนแอร์นะเว้ยมันร้อน
สมัครพัดลมดิว่างๆก็เปลี่ยนแอร์ด้วยนะ เกือบสิบปีแล้ว
เอาเอาเอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหน้าแตกเลยเว้ย
เป็นยังไงล่ะพ่อคนรวย เอาแต่เล่นบิตคงบิตคอยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยว่าเงินก็ไม่มี
ก็มันคือการลงทุนนะ